สวัสดีนะจ๊ะ เริ่มที่ วันนี้เป็นการประชุมกตร.โดยมีท่าน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ เป็นการรับทราบการดำเนินงานของอนุกรรมการกตร.ชุดต่างๆที่กตร.มอบหมายให้ไปปฏิบัติ และเป็นการพิจารณาการบริหารงานบุคคลให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ เช่น กระบวนการในการแต่งตั้งกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ ส่วนเรื่องสำคัญนะครับ จะมีเช่นในการขยายระยะเวลาการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจในระดับรองผู้บังคับการจนถึงสารวัตร ซึ่งทุกปี จะให้แต่งตั้งแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน นะครับ สามสิบ พฤศจิกายน แต่ในปีนี้เนื่องจากมีภารกิจ เอเปกในห้วงเดือนพฤศจิกายนดังกล่าว จึง ให้ขยาย ไปให้แล้วเสร็จใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของงานบริหารงานบุคคลอื่นๆ ในการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจตามที่หน่วยต่างๆได้ร้องขอมา เพราะเหตุการณ์ปัจจุบันได้มีสถานการณ์และก็ความจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดตำแหน่งเพิ่มเติมให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วาระนี้ก็ถึงจะให้ทางกตร.เป็นผู้พิจารณานะครับ ส่วนเรื่องของ ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้ให้กำลังใจข้าราชการตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ขอให้ มั่นใจนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมในทุกๆเรื่อง รวมถึงมาตรการที่จะต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด อาวุธปืน แล้วก็ปัญหาในการบำบัดผู้มีอาการทางจิตเวช ก็ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนดำเนินการ ให้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ท่านนายกก็ยังให้กำลังใจ นะครับ ในหลายๆเรื่องในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ด้วย และเรื่องที่สองที่ท่านนายกได้เน้นย้ำก็คือขอให้ข้าราชการตำรวจนะครับ ได้ช่วยดำเนินการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่ผู้นำที่และคณะที่จะมาประชุม เอเปกในห้วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ ทาง ท่านอ้อนฟ้าเวชชาชีวะนะครับเลขาธิการกปร.ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่กฎหมายเพิ่งออกก็อยากให้เพิ่มเติมในส่วนที่จะเข้ามาใช้ในการประชุมกตร.ด้วย ในส่วนที่เป็นประเด็นสาระสำคัญของกตร.คงมีเพียงเท่านี้นะครับสื่อมีคำถามไหมครับ
จำนวนตำแหน่งที่กำหนดนะครับ มีกี่ตำแหน่งตำแหน่งอะไรบ้างครับ
ตำแหน่งกำหนดก็เป็นตำแหน่งที่หน่วยได้ร้องขอขึ้นมานะครับในเรื่องของสปกตรกับ ทางสำนักงานผบตรนะครับเป็นระดับผู้บัญชาการส่วนตำแหน่งรองผู้บัญชาการก็จะมีตำแหน่งสำคัญในเรื่องที่ต้องเพิ่มขึ้นมาคือของสพท นะครับของ โรงเรียนนายตำรวจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งอื่นๆก็เช่นกองบัญชาการศึกษานะครับ ทั้งหมดสิบตำแหน่งครับ
มีการเป็นห่วงในกลุ่มของชาวจีนนะคะที่เข้า